สบายดีทุกคนเนาะ คลิปนี้เขาสิมาอันนี้นะ ดึงขอนะ เขาจะดึงขอหาสิบครั้งเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะ เขาสิ ใช้เวลาจักนาทีเนาะเรือกี่นาทีจึงสิฮอด50ครั้งเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ50ครั้งสิดึงที่ละน้อยไปเนาะเอาที่เบิดแห้งเนาะก็สิ บ่นับเซตเนาะ บ่รวมเซต เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ เซตแรก ก็ได้ไป10ครั้งเนาะเซตแรกเนาะ พักประมาณ10วินาทีเนาะ สิบ่ตัดต่อเนาะคลิปนี้เนาะ มาดูกันเลยสิอันนี้เนาะเจ้าหน้าที่เนาะสิฮอด50ครั้ง มาต่อกันเลยนะเดี๋ยวที่ชอบ เซตที่ช่องก็ได้8ครั้งเนาะ ก็เป็น18ครั้งเนาะ ได้ไปเลย18ครั้งเนาะ ฝนตก ฝนตกก็ออกเลยออกกำลังกายปกติก็เอ้ยกัน ฝนสิตกก็ออกเนาะออกมือออกกำลังกายเนาะ18ครั้งก็เลยอีก32ครั้งเนาะ ต่อกันเลยเซตที่3 ก็ได้ 6 ครั้งเนาะก็เป็น24เนาะ24ครั้ง คนอยู่ก็ตกอีกเนาะ ตกมาให้ เตรียมมาต่อกันอยู่เนาะ เซตที่4เนาะ ก็ได้8ครั้งเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็น30ครั้งเนาะ32เนาะเหลืออีก18ครั้ง ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนเนาะ พอดีฝนตกเลยเนาะ ถ่ายคลิปปุ๊บฝนตกเลยเนาะ เหลืออีก18ครั้งเนาะเลยเป็นที่เท่า50ครั้งเนาะ ก็ได้6ครั้งเนาะก็เป็น อันนี้38ครั้งเนาะเหลืออีก12ครั้ง ปกติผมก็ดึงคอแบบนี้เนาะดึงมือละ50ครั้งเนาะ เหลืออีก2เซตเนาะทุกคนเนาะ ได้ไป40อันนี้44ครั้งเนาะ เหลืออีกเซตสุดท้ายเนาะ ฝนตกเนาะทุกคนเนาะ ปกติข่อยก็ฝนตกข่อยก็ออกกำลังกายเลยเนาะข่อยบ่ได้หยุดเนาะ เดี๋ยวมาต่อเซตสุดท้ายเนาะพอดีทำ6ครั้งเนาะหรือว่า8ครั้งเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ ก็ได้ไป6ครั้งเนาะ ฝนก็บ่ตกหยังตอนนี้เนาะ ดูดิ โอ้โหจะดีหรือบ่เสียก่อนเนาะ เสียงไปก่อน คลิปนี้จบตอนนี้เนาะคนผู้เดียวฝนตกเนาะ ฝนตกอะ มันบ่ได้ยินเสียงเนาะก็ขออภัยเนาะ ฝากกดติดตามเลยกดกระดิ่งช่องไปเด้อเนาะ คลิปนี้ก็จบเนาะ